อา
ก่อนได้แล้วบ่นี่
ไปแล้ว
มาสวัสดีค่
กดเรียบร้อย
ครับ
ะสวัสดีทุกช่องเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ ครับผม
เมื่อนี้กาเลี้ยงหัวหมูสองหัว
ค่ะ
ครับ
เป็นหยังคือเลี้ยงสองหัว แตกคักแตกแน่แตกตัวที่เฮาบนไว้นะ
อื
ก็เลยเลี้ยงสองหัว
ม
แต่ว่ารอบหน้ากาสิเลี้ยงงวดต่องวดเลยรับปากเพิ่นไว้ รอบนี้นะเพิ่นมาคักรอบที่แล้วนะยังมาแบบ มาแบบจั่งใดล่ะเฮาหนีแล้วเพิ่นจั่งมาเอาน่ะแหมงวดที่แล้วนะ
อืม
<coughs> งวดนี้มาแบบบ่ทันหนีก่อนกำลังสิขึ้นธูปกำลังหลับตาลงจั่งซี้ล่ะ
อืม
เห็นคนย่างแวบไปก็เลยมึนตาว่าเอาสิเฮ็ดพิธีล่ะมันย่างตัดหน้าตาตัดทางเพิ่นเฮ็ดหยังว่าสิว่าให้นะว่าแม่นทีมงาน
อ่า
อืม
ก็บ่มีผู้ใดแม่นบ่ตัดตัดหน้ากล้องแม่นบ่
บ่มีบ่มีค่ะ บ่ บ่ค่ะ
ว่าก็เอาเลยว่าเอาก็เลยอันแล้วไปบัดหลับอีกรอบสองว่าแม่นทีมงานอีกเด้ที่แรกกุละคุ่มตะคุ่มย่างมามานั่งแมะลงทางซ้ายนี่นั่งอยู่ข้างจั่งซี้
อ่า
แล้วเอามือที่มายืนจับเอาหมูก็เลยว่า โอ้ยเลยว่าว่าแม่นอั่นผู้ใดมามานั่งใกล้คักคักแท้ว่าซั่นนะคันสิว่ามันก็สิบ่ได้เริ่มพิธีจักเที่ยก็เลยเว้ากล่าวเพิ่นอันนี้บ่ได้ข่มได้ง่าหรือว่าอิหยังเดะเป็นการปลุกเพิ่นขึ้นมารับเอาเชิญเพิ่นมาจากออกมาจากเมืองเพิ่นน่ะมารับเอาแล้วก็เมื่อบัดตอนเมื่อนี้เพิ่นให้ปิดประตูเมืองไว้นำแหน่
อืม
เดี๋ยวอั่นสัมภเวสีตนอื่นเพิ่นสินำออกมาเพิ่นว่าให้ปิดประตูเมืองปิดจั่งใดว่าซั้นเพิ่นเลยให้ขีดมาจั่งซี้ปิดประตูเมืองไว้นำแหน่เพิ่นว่าอยู่แดนไผแดนมันเพิ่นว่าก็เลยปิดไว้บัดนี้เนาะตอนที่เราขอเราเลี้ยงนั่นน่ะเราเลี้ยงภูมิแปดศอกแล้วก็ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ก็สิมีหลายอยู่หั้นล่ะเพิ่นก็เลยก็เลยขอเพิ่นว่าสาธุเด้อเลขผู้ข้าให้มันแตกเด้อที่ปล่อยไปแล้วบาดนี้ถ้าเกิดว่าเลขมันออกมาก็สิมาเลี้ยงอีกงวดชนงวดแต่ว่าคันปู่บ่มักเลขที่ผู้ข้าปล่อยไปน่ะคันบ่มักน่ะคันเลขมันสิออกตัวใดน่ะให้ปู่มาเขียนให้ใหม่หรือบ่ถ้ามันสิออกอยู่ในที่ปล่อยไปน่ะให้ย้ำตัวนั้นเฉพาะตัวที่มันออกเลยว่าถ้าตัวใดมันบ่ออกให้ปู่ลบออกลบออกมันจั่งบ่เปลืองเงินว่าซั้นปู่ก็ลบอีหลีแหมตัวสุดท้ายมันบ่มีบ่เห็น
โอ้ค่ะ อืม
อื
เลขแหม
ค่ะ
ม
เลยเห็นสองตัวซึ่งตรงกับที่เบิกทรัพย์ปล่อยไปรอบแรกนะคะล่างห้าสี่แล้วก็ห้าห้าห้าศูนย์แล้วก็สามเจ็ดเนาะปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง
อืม
เงือดหัวสิแตกว่าเพิ่นรู้ได้จั่งใดว่าเราปล่อยเลขตัวนี้นะตัวนี้พะบ่ย้ำให้เรามาย้ำตัวนี้นะ
อื
ม
ซึ่งเป็นเลขที่ปล่อยไปแล้วค่ะ นี่คือไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะ
อืม
เป็นเลขที่ปล่อยไปแล้ว แล้วเลขธูปน่ะ เลขธูปไม่สามารถที่จะมาทำแบบมาก๊อปได้ มาเขียนเอาเองได้นะ จุดธูปออกมาได้ตัวใดคือตัวนั้นเลยนะ
ครับ
ธูปคือจุดธูปได้ห้าห้านะครับผม
เออ มันไม่เหมือนเราฝันเด้ เราฝันเนี่ยว่าฝันคือกันได้
ใช่
เรายังปรุงแต่งได้ว่า เออ คืนนี้กูสิฝันหาหาจั่งซี้นะ มันยังว่าได้
อืม
อันนี้เลขธูปมันปรุงแต่งบ่ได้เลย จุดออกมากะ ตัวนี้ล่ะ แล้วเป็นตัวที่เบิกทรัพย์ซื้อไว้หลายหลายแล้วก็บ่ได้บอกไผเพราะว่าลืม
อื ม ซื้อไว้หลาย
มื้อ แม่น มื้อนั้นอยู่ดีดีอยู่ดีดีก็ห้าสี่ห้าสี่คือจั่งเลขมันสิออกห้าห้าเลยจับโทรศัพท์มาไล่ซื้อเขา จองจองไว้แน่ห้าห้าว่าซั้น บาดนี้พอซื้อแล้วแล้วมานั่งคิดว่า เอ้า แล้วกูซื้อมาเฮ็ดอิหยังห้าห้าซั้นดอก คือจั่งมักห้าสี่ซื้อมาเฮ็ดหยังหลายแท้สิคืนบ่ว่าซั้น
โอ้
คันสิคืนก็เสียดายถ้าเกิดมันออกมา เอ้า กล้าได้กล้าเสียว่าซั้นดอก ได้ไปแล้วอะนะก็เลยคืนบ่ได้ เป็นเลขที่บ่ได้บอกผัวก็บ่รู้มีไผรู้บ่ได้บอกไผพร้อมว่าซื้อตัวนี้แล้วเจ้าของก็ลืมพร้อม หลังจากมื้อนั้นมาคิดบ่ออกเลยว่าเจ้าของซื้อเลขตัวนี้นะ มาคิดออกวางลงไปทางล่างบ่หั้นนี่ล่ะวางปู่ให้มาบ่หั้นนี่ล่ะ
ลองประกาศไม่ชัดเอาวันนี้
เอาได้ว่า
เออ เขียนใหม่ไม่ชัด
อัน ไม่ชัดไม่ชัดนะครับ
เอาสีเอาสีดำๆ
ก็เลยว่าเอ้าเอ๊ะ
มัน
ก็ได้
เลขตัวนี้มันมัน
มันสะท้อนแสงมันมืดนะครับผม
สี
สีคุ้นๆซั้นดอก
เออ ถ้าสีแดงไม่ค่อยชัด
มานั่งคิดไปคิดมา อ้าว ผู้ขาซื้อไว้ตั้งหลายตัวเลขตัวนี้ซั้นดอก กูคือคิดบ่ออกซั้นดอก เบิกทรัพย์ก็คิดออกบ่หั้นล่ะ เบิกทรัพย์คิดออกบ่หั้นล่ะ เอาสิเอิ้นเพิ่นปู่แปดศอกเนาะ ให้ตรงกันกับเบิกทรัพย์เลยนะคะ เป็นเลขธูปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าเบิกทรัพย์โมเมเด้อนี่ เลขธูปเห็นนำกันเบิดซุคนแล้วก็ไลฟ์สดด้วย งงเลยว่ามันออกมาได้จั่งใดห้าห้าน่ะแหม
ค่ะตรงกันเลยเนาะค่ะ
โอ้
อืม
แล้วปู่รู้ได้ไงว่าเราปล่อยห้าห้านั่นน่ะ
อื
ครับ
ม
แล้วปู่มาย้ำตัวนี้ เป็นเลขที่เราซื้อแล้วลืมนะแหมลืมว่าเจ้าของซื้อนะ
อืม เพิ่นอาจจะบ่
ซื้อหลายด้วย
บ่ปล่อยให้คือไผพร้อมเนาะ
ซื้อหลายด้วยแบบเผลอซื้ออะวันนั้นน่ะ นั่งอยู่ดีๆก็
โอปอ
เหมือนมีอะไรให้ซื้ออะ
ฮะ
โอปอก็ไม่รู้ใช่ไหมเรื่อง
อืม
ไม่รู้
ไม่
ไม่รู้ เพิ่งรู้วันนี้
เพิ่ง
อา
รู้พร้อมกันหมด
แล้วเบิกทรัพย์ก็ลืมแล้วเราก็คิดออกบั่งหั้นนี่ล่ะ
อ๋อ
หว่างไปจุดธูปนี่ล่ะ
ห้าสี่ เนี่ย
<laughs> ไล่ซื้อเขาบัก
สามร้อยใบแล้ว
ห้าสี่นี่
หลาย
อ๋อ
ห้าห้าจะเยอะจะขนาดไหน
ซื้อเยอะ
อันนี้ผมไม่รู้ไง
แต่
อืม
ป๊
แต่ห้าห้านี่
เออโอ
แต่แต่
ซื้อ
า
ไม่
เยอะแต่
เออ
ปา
ดแต่ห้าสี่ก็
ไม่ถูก
กวนเบิดเมืองหนองหานเนาะ
โอ
ไอ้บะไอ้
ครับ
มัน
้
บ่าวก็ไปกว้านแล้ววันนี้ห้า
ซื้อแบบ
อ๋อเดี๋ยวจะไปอาหา
สี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปกว้านห้าห้านะครับผม
มัน
เจ๊นุชเตรียม
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
เจนุสนะครับ
มันเป็นเลขที่แบบว่าเบิกทรัพย์ซื้อแล้วลืมแบบ
พรุ่งนี้เจนุสเตรียมตัวนะครับผม
ไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่เผลอเผลอไปซื้อเยอะ
ชุดเตรียมพร้อมบ่
อืม
อื
อะนะ
อืม
เผลอไปสั่ง
ม
ค่ะ
ไว้หลายน่ะ
ค่ะ
เออ หรือว่าสั่งหลายสิคืนก็ย้านแบบว่าเขาสิว่าเรานี่โลเลนะ
อืม
ผิดสัจจะนะ ซื้อไปแล้วก็เลย อะ ช่างมันเถาะ กล้าได้กล้าเสียเลยว่า
อืม ค่ะ
เออ
พรุ่งนี้
ป๊าด กูคือหลงซื้อหลายแท้ ใน ในความคิดเจ้าของหั้นน่ะ
เออ
มันสิออกให้บ่น้อ ห้าห้า กูคือซื้อหลายแท้ คิด คิดล่ะ บัดนี้หลังจากนั้นมาลืมสนิทเลย ไปพ้อห้าสี่ไสก็ไปดึงแต่ห้าสี่ แต่ว่าห้าห้านี่โทร
ค่ะ
โทรสั่งไว้หลาย
อืม
แต่ว่าลืมเลย
ลืม
เออเพราะว่า
สงสัยมื้ออื่นเจ๊นุช
มื้อใกล้เลข
มาตรงกับปู่
ขอหา
ออกเขาจั่ง
เลยเนาะ
อีกแล้ว
สิให้นะ
มาตรงกับเลขปู่ให้เลยบาดนี้
โอ้มื้ออื่นสิบ่ได้
จั่งว่าโอ
ปู่ปู่
ตื่นแต่ดึกบ่หือเย็น
๊ยซั้นดอกเขาจะมา
มาย้ำให้
มา
งึดแท้ อีพ่อเจ้าคือรู้ว่าเลขที่ อั่น ข้อยซื้อห้าห้า ข้อยยังลืมว่ะ แปลก แปลกว่าเลขธูปน่ะปู่
เบิกทรัพย์ลืมตัวนี้
ซื้อแล้วแต่ลืมว่าตัวเองสั่งไว้
ซื้อเยอะด้วย
อืม
ซื้อเยอะด้วยแล้วมันเผลอมือไปซื้อ
แต่ลืม อ้าว
อืม
เออ ว่าจะซื้อห้าสี่เยอะๆน่ะมันเผลอไปกดห้าห้า
บ่แม่นปู่เพิ่นปัดมือใส่บ่หือ
บัดนี้ก็ลืมเลยเดะ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาสิเอามาส่ง เขาสิ อั่น ให้เรามื้อเลขออกพู้นล่ะ ใกล้ใกล้มื้อเลขออก
ค่ะ
คือตอนนี้เราจองไว้อะนะ เป็นเลขที่สั่งจองไว้
คือวันที่ สิบสอง นี้เบิกทรัพย์จะไปแก้บนที่ปู่โคตรใช่ไหมครับ
เออ แม่น ไปแก้บนอยู่ปู่โคตร
จะปล่อยตัวนี้ใช่ไหม?
แต่ว่าคิดว่าสิปล่อยห้าสี่แล้วตัวรองมันน่ะ ตัวรองที่จะเอามาเทียมกันน่ะคือห้าห้า ในใจว่าน่ะ
อืม
จะฟันไว้สองตัวบ่ว่าซั้น คิดเล็กคิดน้อย คิดน้อยคิดใหญ่อยู่
อืม
หรือสิย้ำห้าสี่ตัวเดียวคือสิโพดสิโพแท้ซั้นดอก แต่ว่าห้าห้านี่คือ คือสิหลอนแท้ มันเป็นติดอยู่ในใจตลอดน่ะนะ
อืม
มันสิมาห้าห้าบ่ซั้นดอก มันคือเป็นหลอนจิตหลอนใจแท้ว่าซั้น นั่งคิดอยู่ มาได้คำตอบจากปู่มื้อนี้ล่ะนี่
ชัดเจนเลย
อืม
โอ๊ยซั้นดอก
จีนนะครับ
งึด
ปู่ย้ำให้
บ่แม่นแนวอื่นเดะ
เดี๋ยว
เจ้าของนี่งึด
ปู่ย้ำ
ครับผม
งึดว่าปู่มาย้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บ่าวเจ๊ดำก็จะไปคว้านนะครับผม
อันนี้คลิปแรกนะ
ไปคือ
อันนี้คลิป
คว้าน
กันล่ะมื้ออื่น
แรกนะ
อา นี่คลิปแรกคลิปแรก
คว้านในเมืองหนองหานนะครับผม
อันนี้คือคือชุดเต็มของเบิกทรัพย์ปล่อยไปแล้วเออ
อันนี้คลิปแรกนะที่ปล่อยไป
อันนี้ อันนี้ที่ปล่อยปล่อยชุดแรก
เอออันนี้ปล่อยไปก่อนแล้วเนาะ
เออ แล้วเราไปจุดธูปมาได้ตัวนี้
เออ
อ่า
เออ
ปู่ปู่ย้ำให้อืม
แต่ว่าก็เชื่อปู่อยู่ดอก เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาอีหลี
ห้าสี่ห้าห้าอืม
มาคักมาแน่มื้อนี้ เพราะว่าจั่งใด